สนับสนุนการเดินทางโดยบัตรเครดิต เค ที ซี และองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลี โครงการสุภวรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมิ โดยสุภวรรณเอสเตท 안녕하세요 ขอต้อนรับเข้าสู่การเดินทางครั้งใหม่ของ The Bucketlist ครับ นี่เป็นทริปครอบครัวในต่างประเทศครั้งแรกของผมนะครับ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับ ก็ขอเลือกประเทศที่เราถนัดและก็ไปบ่อยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือเกาหลีนั่นเองครับ ประกอบกับช่วงนี้นะครับ เค ที ซี แล้วก็ เค ที โอ นะครับได้ออกแคมเปญ Korea Everything ครับ ทุกสิ่งเป็นจริงที่เกาหลี ภายใต้คอนเซปต์ สาม เค ครับ นั่นก็คือ K Fun K Food K Culture ครับ แพ็กเกจท่องเที่ยวสุดคุ้มขนาดนี้ใครจะอดใจไหวครับ ผมเองก็อดใจไม่ไหวครับ เพราะว่ารวบรวมทั้งตั๋วเครื่องบิน ที่พัก อาหาร กิจกรรมต่างๆ ไว้ในที่ที่เดียวครับ ถ้าพร้อมให้ผมป้ายยากันแล้ว ก็ไปลุยกันเลยครับใน The Bucketlist วันนี้ครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่สุวรรณภูมินะครับ คนนี้คือพระเอกตัวจริงครับลูกชายผมเองนะครับน้องชอนนะฮะซึ่งเราจะเดินทางไปที่เกาหลีนะครับโดยทริปของ เค ที ซี และก็ เค ที โอ จัดร่วมกันนะครับร่วมกับ The Bucketlist นะครับวันนี้เราจะไปกัน ห้า วันด้วยกันนะครับกับ สอง เมืองครับนั่นก็คือโซลแล้วก็ปูซานนั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทริปเกาหลีนะครับผมไปกันทั้งหมด สี่ ชีวิตนะฮะมีผมมีลูกชอนนะครับมีภรรยาผมนะครับคุณเชอร์แล้วก็แม่ยายผมนะครับแม่เล็กนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสนุกขนาดไหนครับกับที่เกาหลีนะลูกโบกมือครับโบกมือโบกมือให้กล้องหน่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาเราจะไปเกาเกาหลีนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาหลีกันเลย
การเดินทางไปเกาหลีครั้งนี้นะครับผมใช้บริการของสายการบินเอเชียนาครับออกตอนดึกนะครับแล้วก็ถึงตอนเช้าครับสะดวกสบายมากๆครับแป๊บเดียวหกชั่วโมงก็ถึงเกาหลีแล้วล่ะครับ
และตอนนี้นะครับเราก็มาถึงสนามบินอินชอนแล้วเรียบร้อยนะครับออกมาข้างนอกอากาศดีมากๆครับเขาก็มารับเราเรียบแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ เค ที ซี World Travel Service นะครับหน้าที่ของเราง่ายๆครับเดินออกมาสวยๆหล่อๆนะครับแล้วก็ขึ้นไปแบบนั้นเลยขึ้นไปแบบนั้นเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาจัดการเรื่องกระโปรงกระเป๋าให้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันในกรุงโซลครับตอนนี้นะครับเรากำลังออกเดินทางครับเข้าสู่กรุงโซลครับจากสนามบินอินชอนนะครับเข้ากรุงโซลประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะครับรถลิมูซีนนะฮะโอ้โหสะดวกสบายมากๆนะครับปกติถ้ามาแบบมาเองแบบ เอฟ ไอ ที นะครับก็จะเข้าเมืองได้สามวิธีด้วยกันนะครับหนึ่งรถไฟครับสองรถบัสนะครับแล้วก็สามคือรถแท็กซี่นะฮะลองดูนะครับถ้าคุณชอบแบบไหนนะครับแต่ถ้าคุณชอบแบบสบายๆต้องมากับ เค ที ซี World Travel Service นะครับนี่สุดยอดมากเลย
กิจกรรมแรกนะครับก็คือการมาทานอาหารกันก่อนนะครับนี่คือ K-Food ร้านแรกครับเฟชชาบูครับอยู่ในย่านมาโปนะครับเป็นร้านชาบูที่ใช้วัตถุดิบดีมากๆนะครับและก็ยังเป็นบุฟเฟ่ต์อีกด้วยครับ
อ่าและที่ผมเห็นแปลกๆอย่างหนึ่งครับในร้านชาบูแห่งนี้นะครับ Fresh ชาบูนั่นก็คือนี่เลยครับคล้ายๆกับปอเปี๊ยะนะครับแล้วก็ห่อผักกินนะครับอันนี้เขาเรียกว่าวอนนำชิมนะครับอ่าวอนนำชิมคล้ายๆกับนี่เลยคล้ายๆกับแหนมเนืองแหนมเนืองนะครับก็ใส่นี่ลงไปในน้ำร้อนนะครับรอให้มันละลายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเอาผักเนี่ยใส่แล้วก็กินนะครับ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับต้องรอแป๊บนึงนะให้มัน เนี่ยให้มันแบบว่าอ่อนตัวนิดนึงนะครับมาแล้วฮะมาแล้วอ่าได้แล้วครับแล้วก็ใส่ไปนะฮะ มีสับปะรดนะครับ สับปะรดแตงกวา อ่าผักนะครับแล้วก็มี ไชเท้าดองนะครับไชเท้าดอง กะหล่ำม่วงนะครับแล้วก็ห่อไปเลยครับ อ่าเสร็จแครอทนิดนึงจะได้มีสีสันนะฮะปุ๊บปุ๊บ ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่านะนี่ห่อไปอย่างนี้แล้วก็ใส่ปากครับ อืม นี่เนื้อนะฮะเนื้อ อันนี้หมูนะครับ
อร่อยดิ เย้
อร่อยไหมครับอร่อยอะไรโบกมือด้วย อ่าและนี่ก็คือ K-Food ร้านแรกของเรานะครับนี่คือเฟชชาบูครับชอบไหมลูก อืมไอติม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 ชอบไหมชาบูชอบไหมครับอืมโอ้โห อืมตบมืออร่อยใช่ไหมครับถ้าใครมาเกาหลีนะครับมากับ เค ที ซี ก็จะอาจจะมีร้านนี้อยู่นะครับลองลอง request ดูนะครับกับเฟชชาบูรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับชาบูเขามาตรฐานอยู่แล้วล่ะก็จะมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือตัวเมี่ยงครับที่คล้ายๆกับเอาปอเปี๊ยะมาห่อนะเขาเรียกว่าวอนนำชิมนะครับอันนี้ก็เด็ดมากๆเลยนะครับก็อย่าลืมมากินนะครับกับที่นี่เลยเฟชชาบูนะครับเดี๋ยวปิดท้ายด้วยการ ทานไอศครีมของลูกชอนนะครับนี่เอาไปเลยอ่าว้า บาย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 ตอนนี้นะครับได้เวลาของ K Culture แล้วนะครับผมอยู่ที่ย่านอินซาดงนะครับมาจะมาใส่ชุดฮันบกกันนะครับลูกเลือกแล้วเรียบร้อยแม่เลือกแล้วเรียบร้อยแม่ยายผมเลือกแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมเลือกกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวบัณฑิตโบราณนะครับของเกาหลีเขานะฮะ มันจะเป็นแบบว่าทับไปทับมานะฮะ อ๋อจะได้ match กับลูกครับ จริงๆอยากอยากใส่แบบพวกชุดนักรบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันถ่ายรูปมากับลูกแล้วมันไม่เท่นะฮะ โอเคอ๋อโอเคครับ color เข็มขัดที่นี่นะครับคนของชุดเกาหลีเนี่ยเขาจะแบบรัดจนประมาณราวนมเลยฮะใส่ชุดนี้เพราะอยากใส่ไอ้หมวกนี่แหละ อ๋อ alright โอเค แม่ สวยงามฮะมัน look like K culture จริงๆนะครับผมก็สงสัยว่าสมัยก่อนที่เราดูซีรีส์เกาหลีกันอ่ะมันจะร้อนไหมชุดเนี่ยปรากฏว่าใส่แล้วไม่ร้อนครับมันแบบผ้าโปร่งๆนะฮะชุดผู้หญิงก็จะประมาณนี้นะฮะเห็นไหม อันนี้อาจจะแบบไม่ได้อลังเหมือนชาววังมากนะครับก็ ชุด traditional นะฮะ แต่ก็มีความฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งตอนนี้นะฮะเรากำลังจะไปกันที่บุกชอนนะครับก็ ใส่ชุดแล้วก็ขึ้นรถกันมานะครับ อันนี้แม่เจ้าชายครับแม่เจ้าชายพระสนมซุกบินนะฮะ อันนี้เจ้าชายโยฮา
เปลี่ยนชุดกันแล้วนะครับ ก็พร้อมแล้วนะครับที่เราจะไปเดินเฉิดฉายกันในบุกชอนฮานกวิลเลจครับ นี่คือ K-Culture แรกของเราที่กรุงโซลครับ
อีกหนึ่งจุดที่เป็น bucket list ของหลายๆคนนะถ้าเป็นมาเกาหลีครั้งแรกๆนะครับก็คงต้องเป็นที่นี่ฮะนี่คือบุกชอนฮานกวิลเลจครับซึ่งเป็นหมู่บ้าน traditional แท้ๆเลยครับซึ่งจะตั้งอยู่ระหว่างกลางนะครับพระราชวังเคียงบ็อกกุงชางด็อกกุงนะครับแล้วก็ย่านของอิงซาดงด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันว่าสวยงามแค่ไหนครับตามมา นี่คือบุกชอนทั้งหมดนะครับ แต่เราไปแค่นี้เอง คือลักษณะเด่นของที่นี่นะครับก็จะอยู่ที่ประตูบ้านต่างๆนะที่มันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากจะถ่ายรูปสวยๆเนี่ยก็แนะนำให้หาประตูบ้านสวยๆครับแล้วก็เข้าไปถ่ายนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าจะได้รูปมากน้อยแค่ไหนนะครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับที่นี่นะฮะบุกชอนฮานกวิลเลจนะครับ ซึ่ง ผมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่มาเกาหลีหลายรอบมากๆนะแล้วก็ อยากให้คุณได้มากันนะครับถ้าผมว่ามารอบแรกเนี่ยก็มาที่นี่กันได้ครับ แต่เขาบอกว่าต้อง respect นะคนที่อยู่แถวนี้นะครับนั่นก็คือการไม่ส่งเสียงดังมากนะครับเพราะว่ามีชาวบ้านอาศัยอยู่ที่นี่จริงๆนะฮะมุมมหาชนก็จะใกล้จะถึงแล้ว ตรงนู้น อีกหนึ่งมุมที่ผมชอบคือตรงนี้ครับมาทุกรอบถ่ายทุกรอบเลยนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารูปจะสวยแค่ไหนนะครับกับมุมนี้ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บุกชอนฮานกวิลเลจนะครับผมจะพาคุณไปดูมุมมหาชนกันนะครับแล้วตอนนี้ลูกชอนเขาก็ อยากจะถ่ายรูปที่จุดสวยๆนะครับ ผมจำได้นะมาเกาหลีครั้งแรกก็มาที่นี่นะครับมาถ่ายรูปย้อนกลับไปสวยมากๆนะครับถ่ายไปแล้วก็นึกถึงวันวานย้อนหลังไปนะวันนี้ได้มีโอกาสมากับครอบครัวนะครับก็ถือว่าเป็น moment ที่ดีมากๆนะครับสำหรับ K-Culture ขอบคุณ เค ที ซี ครับที่จัดแบบนี้ให้เรานะฮะไปถ่ายรูปกันเดี๋ยวย้อนกลับมาเนี่ยเห็นโซลทาวเวอร์ด้วยเห็นอยากเห็น tower ไหม ครับและแล้วนะครับเราผมก็มาถึงจุดที่เขานิยมกันถ่ายรูปกันนะฮะที่นี่นะฮะบุกชอนฮานกวิลเลจครับก็คือจุดนี้นะครับ สังเกตได้นะฮะจะเป็นหมู่บ้านสองฝั่งนะครับแล้วก็เห็นโซลทาวเวอร์อยู่ข้างหลังนะครับสวยงามมากๆนะมากี่รอบก็ต้องมาถ่ายที่นี่นะครับใครที่มาที่บุกชอนฮานกวิลเลจถ้าไม่มามุมนี้ถือว่ามาไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเก็บภาพสวยๆกันก่อนแล้วกันนะ ลักษณะของหลังคาที่บุกชอนนะครับก็จะเขาเรียกว่าคีวานะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยจะอยู่ในบ้านของชนชั้นสูงนะครับหรือว่าขุนนางเท่านั้นนะครับเพราะราคาแพงมากนะครับแล้วก็ทำยากมากๆนะฮะต้องเอาดินเนี่ยไปปั้นนะครับแล้วก็เข้าเตาเผานะครับส่วนชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเขาก็ใช้หลังคามุงจากมุงฟางไปนะครับเป็นบรรยากาศนะครับแต่ละวันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะถ้าใครอยากจะได้แบบมุมแบบว่าไม่มีคนเลยเนี่ยต้องมากลางคืนไปเลยนะฮะหรือไม่ก็เช้าไปเลยนะครับ เย้ อ่าตอนนี้นะครับลูกชายผมก็เรียบร้อยครับไปหลับแล้วเรียบร้อยนะครับแต่เราก็เป็นวัยรุ่นครับมาเกาหลีเราต้องมาย่านวัยรุ่นแบบนี้ครับนี่คืออิกซอนดงนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาเป็นหมู่บ้านโบราณนะครับแล้วก็เขาก็ย้ายออกย้ายออกไปนะครับแล้วก็ทำมาเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านน่ารักน่ารักเพียบเลยตรงนี้วัยรุ่นเพียบเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะ ร้านเสื้อผ้าส่วนใหญ่เนี่ยร้านถ่ายรูปเยอะครับร้านถ่ายถ่ายรูปจะเยอะมากเนี่ยร้านถ่ายรูป นะฮะ และที่ย่านอิกซองดงนะครับตอนนี้เขาฮิตอะไรกันนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะฮิตขนมปังกระเทียมครับแต่ตอนนี้เนี่ยอันนี้ฮิตมากๆครับนี่คือขนมปังเกลือนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ายังไงวิธีการก็คือเราต้องไปซื้อคิวที่บัตรคิวก่อนนะฮะแล้วก็ไปต่อแถวนะครับเพื่อที่จะมารับขนมปังเกลือนะครับราคาเขาบอกว่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน วอนเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหนครับไป ดูครับฮิตไม่ฮิตนะฮะโอ้โห คนตึมคนตึม นะครับวิธีการก็คือเราต้องไปซื้อ บัตรคิวก่อนนะครับในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน วอนนะฮะและทุกการจับจ่ายใช้สอยของผมนะฮะในต่างประเทศนะครับผมก็ไม่ลืมที่จะพกบัตร เค ที ซี ไว้นะฮะรับรองว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับไปเราไปซื้อขนมปังเกลือกันนะครับ อ่าร้านนี้ชื่อว่าจายองโดครับขนมปังก็จะเหลือ หนึ่งหมื่นสองพัน วอนนะครับอ่าเราก็ติ๊กกันไปเข้าไปนะครับปุ๊บ อ่าและแล้วนะครับหลังจากที่ต่อคิวมานานแสนนานก็ได้กินสักทีนะครับนี่คือขนมปังจากร้านจายองโดครับนี่ หนึ่งหมื่นสองพัน วอนนะครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าจะอร่อยขนาดไหนเขาบอกเป็นขนมปังเกลือนะฮะขอดมกลิ่นก่อนมีกลิ่นเกลือไหม กลิ่นเป็นขนมปังเนยนะฮะ ควันออกกล้องไหมควันออกกล้องไหม ร้อนมากๆเลยนะฮะ คือจริงๆแล้วอ่ะพอกัดไปเนี่ยมันไม่ได้มีรสชาติอะไรหรอกแต่มันมีความหอมของเนยนะครับแล้วก็มีความเค็มของเกลือเนี่ยตัดกันนะฮะ อร่อยมากๆเลย เนี่ย ข้างในนุ่มครับแล้วก็ข้างนอกกรอบนะครับแล้วมีความเค็มอ่ะ อืมลงตัวเลย ไม่แปลกใจแล้วทำไมคนต่อคิวเยอะทำไมมันถึงดังนะฮะ ถ้าใครมาที่นี่นะฮะอย่าลืมมากินครับ จายองโดครับ นี่คือซอเบสนะครับร้านจายองโดครับต้องมาเก็บไว้ใน The Bucketlist ของคุณเลยนะ เป็นไงฮะ
เค็มๆ นุ่มๆ อืม หอมๆ
คุ้มค่าการรอคิวไหมครับ
ต้องมาลอง
ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับกับย่านอิกซอนดงนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินไปที่อินซาดงนะฮะ ไปดูตลาดแบบ traditional กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นตลาดศิลปะนะฮะ ใครอยากจะมาที่นี่นะครับ ก็มาสถานีจองโนซัมก้านะครับ ทางออกสี่นะฮะ ก็สามารถมาได้นะฮะอิกซอนโดนะฮะ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่อินซาดงนะครับ เป็น ย่านวัฒนธรรมนะครับ ซึ่ง ถ้าใครมาที่เกาหลีนะฮะ ก็แนะนำให้มาเดินนะฮะ ก็จะเห็น ผู้คนนะครับมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ มีสตรีทฟู้ดนะครับ มีร้านวาดการ์ตูน มีแกลเลอรี่เยอะแยะมากมายนะ ก็ถ้าอยากจะหาสักที่นะครับที่เป็นถนนวัฒนธรรมอย่างแท้จริง ผมว่าอินซาดงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับที่ควรจะเดินมาเดินนะครับ เพราะว่าคุณจะเห็นร้านต่างๆเนี่ยร้านรวงเนี่ยจะเป็นติดด้วยภาษาเกาหลีทั้งหมดนะ แล้วก็จะเป็นแกลเลอรี่นะครับ เป็นย่านที่มีพู่กันเกาหลีขาย มีของที่ระลึกเนี่ยมีร้านเช่าชุด มีร้านขายเครื่องเงินด้วย เออแปลกดีนะครับ ขายเครื่องเงินกันข้างถนนนี่เลยนะ ท้ายถนนเนี่ยเขามีการแสดงด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน และจุดนี้นะครับก็คือจุดเริ่มต้นของคลองชองเกซอนนะครับซึ่งเขาเรียกว่าชองเกพลาซ่านะครับซึ่งคลองชองเกซอนเนี่ยมีประวัติยาวนานมาตั้งแต่สมัยโชซอนแล้วครับตรงนี้เนี่ยเคยเป็นคลองจริงๆนะฮะแล้วก็ใช้มาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็เคยเป็นโรงงานอุตสาหกรรมมาก่อนนะครับน้ำเน่าเสียมาก่อนนะครับต่อมานะครับยุคที่เกาหลีเนี่ยพัฒนาประเทศเนี่ยเขาสร้างตรงนี้เป็นทางด่วนไปหมดเลยนะตรงเนี้ยตรงนี้เป็นทางด่วนนะฮะครอบครองไปอีกทีหนึ่งนะครับจนมาถึงยุคของผู้ว่าการกรุงโซลที่ชื่อว่ารีเมียงบักนะครับเขาจะปรับภูมิทัศน์นะครับของกรุงโซลให้มีที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่กลางเมืองแบบนี้นะฮะก็เลยสร้างคลองชองเกซอนออกมาทุบทางด่วนทิ้งนะครับแล้วก็ทำให้เป็นน้ำที่ใสสะอาดไหลลงไปนะฮะหลายกิโลเมตรเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของคลองชองเกซอนกันครับว่าตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เนี่ยมีอีเวนต์พิเศษด้วยเป็นห้องสมุดนะครับกลางแจ้งด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันตามมา อ่าและนี่นะครับผมกับลูกชอนนะครับก็จะอยู่กันที่คลองชองเกซอนต้นสายเลยนะตรงนี้เป็นน้ำพุลงมาแบบนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นน้ำจากภูเขาหลาย ๆ ที่นะครับรวมกันลงมาเป็นคลองชองเกซอนนะครับซึ่งมีความยาวทอดไปประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับก็จะถึงแม่น้ำฮันนะครับแล้วก็ลงแม่น้ำฮันไปนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่แบบว่าวัยรุ่นนะครับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีเทศกาลไรเบอรี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งหาที่ชิลๆนะครับพาลูกชอนมาอ่านนิทานกันดีกว่าเนาะโอ้วัยรุ่นเขามาจีบกันที่นี่นะรู้ไหมคุณผู้ชมนะ ใครที่มาเกาหลีอยากได้บรรยากาศดีๆนะครับ มาได้เลยนะครับที่นี่ครับคลองชองเกซอนนะครับ มีหลายจุดนะครับ สามารถมาลงที่กวางฮวามุนก็ได้นะจะเป็นต้นสายแบบนี้นะครับ หรือว่าจะมาจากยูจิโร่อิวก้าก็ได้นะครับ ก็ลงมาแล้วเดินมาอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือกันดีกว่าไดโนเสาร์ใช่ไหมไดโนเสาร์เป็นไดโนเสาร์กันไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ใช่ไหมอ่ามาดูครับ มาดูนะใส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 นะใสซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนเกาหลีเนี่ยเขาก็จะแบบหน้าร้อนเนี่ยเขาก็จะมาเท้าจุ่มน้ำกันตรงนี้นะฮะ หนังสือเห็นไหม อ่านี่ก็จะเป็นเทศกาลหนังสือนะครับที่เขาจัดอยู่ สาม จุดนะครับ จุดแรกคือ City Hall นะครับ จุดที่ สอง คือคลองชองไคซอนแห่งนี้นะครับ แล้วก็จุดที่ สาม ตรงจัตุรัสกวางฮวามุนนะครับ ก็จะจัดขึ้นไปจนถึงกลางเดือนหน้านะครับ เดือนพฤษภาคมนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกรอบนึงนะครับ ตอนเดือนตุลาคมด้วยนะครับ ใครที่อยากจะมาได้บรรยากาศแบบนี้นะครับ อ่านหนังสือหยิบหนังสือของคุณเองมาเองก็ได้ เพราะตรงนี้เนี่ยมันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะครับ คุณมีหนังสือเล่มโปรดเอามาอ่านในบรรยากาศที่แปลกใหม่มันก็ดีเหมือนกันนะลองมาดูนะครับ เก็บไว้ใน bucket list ของคุณได้เลยนะ ใช่ไหมลูก ใช่ครับ
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่เกา
เกา เกาหลี ไอ้ย
ผมว่าการที่กลับมาที่คลองชองเกซอนอีกครั้งในรอบหลาย ๆ ปีท่ามกลางบรรยากาศเก่า ๆ นะครับ อากาศเย็น ๆ สายน้ำใส ๆ ชิลมาก ๆ ครับ แถมมากับครอบครัวที่เรารักอีก โอ้โห ความสุขก็ยิ่งทวีคูณครับ ถ้าได้มาเที่ยวโซลนะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่ครับ คลองชองเกซอนนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ย่านจงโรนะครับ เราจะมากินดินเนอร์กันนะฮะ ที่ร้านนี้เลยครับนี่เลยมิยงรุนชินซาคาบี้นะครับก็เป็นร้านหมูย่างนะครับที่เป็นแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในเกาหลีนะครับมีทุกหัวระแหงแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูความอร่อยของเขากันว่าจะอร่อยแค่ไหนนะ หิวยังครับ หิวยัง หิวไหม หิว อายอไปกันเลยชิว
ขึ้นชื่อว่าที่เกาหลีครับเครื่องเคียงแน่นๆอีกเช่นเคยครับมีทั้งของทอดนะครับคิมมารีนะครับจับเชนะครับแล้วก็ต็อกบกกีรวมถึงเนื้อหมูพรีเมียมแบบนี้ด้วยนะครับแต่ที่เด็ดสุดต้องหนังหมูครับโอ้โหเหมือนในซีรีส์เกาหลีเลยนะฮะ จะเด็ดแค่ไหนให้ภรรยาผมมายืนยันกันเลยครับ
เป็นไงร้านนี้ร้านนี้แบบนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก เนื้อหมูคือแบบเกรดพรีเมียมมากๆเลย
คือเหมือนเหมือนกินร้านแพงๆที่เมืองไทยอะเนาะ
ใช่
เหมือนกินร้านแพงๆที่เมืองไทยเลย
ถ้ากินที่เมืองไทยน่าจะแพงเลยอะเพราะว่าเนื้อหมูแบบหนานุ่ม
อืม
แบบกรอบอร่อยมากเลยชานอร่อยไหม
อร่อยไหมครับ อร่อยนะครับก็อย่าลืมมานะครับร้านนี้ครับมยองรูนชินซาคาบี้นะฮะก็มีอยู่หลายสาขานะครับในในในเกาหลีด้วยนะแล้วเราจะพาไปเที่ยวไหนต่อต้องติดตามกันนะครับใน The Bucketlist นะครับ
บ๊ายบายกล้องก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ที่พักของเรานะฮะที่ เค ที ซี จัดให้นะฮะก็คือที่นี่เลยครับ Stanford Hotel เมียงดงนะครับอยู่ท่ามกลางตลาดเมียงดงเลยนะโอ้โหตรงนี้นี่ช้อปปิ้งมันมากๆนะครับทำเลดีมากใกล้รถไฟฟ้านะครับใกล้ทุกอย่างเลยนะใกล้ห้างลอตเต้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับตามมาอันนี้จะเป็นห้องแบบ Family Twin นะครับก็จะเป็นเตียง king size อันหนึ่งครับแล้วก็เป็นเตียง queen size อันหนึ่งนะครับก็มีสองเตียงนะครับแล้วก็มีโต๊ะทำงานนะครับมีโซฟานะครับนั่งดูมีทีวีด้วยนะครับนี่แล้วดูวิวของเรานะครับดูวิวดูวิวดูวิวลูกตรงนั้นก็เป็นลอตเต้ยังนะครับ ไปดูลาบูบูกันได้มีเครื่องกรองอากาศให้ด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะได้อากาศดีๆที่นี่เขาก็มีเหมือนกันนะครับชุดนะครับกินพวกกาแฟต่างๆนะครับกาแฟชานะครับที่ใส่น้ำแข็งบัค ice bucket นะครับอันนี้ตู้ใส่ของนะครับนี่ห้องน้ำก็จะมีชักโครกนะครับแบบกดอัตโนมัตินะครับแบบนี้นะฮะแล้วก็มีอ่างอาบน้ำครับนี่แบบนี้เลยนะฮะ กว้างขวางสุดๆนะครับสำหรับใครที่เคยมาเกาหลีแล้วนะครับโรงแรมราคาระดับนี้เนี่ยอาจจะห้องแคบนะครับแต่ตรงนี้ทำเลดีแล้วก็กว้างขวางนะครับอยู่ได้อย่างสบายเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าคุณมากับ เค ที ซี ก็สามารถจองกันเข้ามาได้เลยนะครับตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะเดี๋ยวขอไปเอาจัดการลูกก่อนนะครับตอนนี้หมุนหมุนกระดาษเล่นแล้วฮะหมุนกระดาษเล่นแล้วฮะโอ้ no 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 โอเคเดี๋ยวไปนอนกันนะครับ bye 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 ดิลูก bye bye และนี่ก็คือการเดินทางในหนึ่งวันนะครับกับ เค ที ซี และ เค ที โอ นะครับใน The Bucketlist ครับตามต่อสัปดาห์หน้าครับรับรองว่าสนุกไม่แพ้กันแน่นอนครับ The Bucketlist ตอนหน้านะครับเราจะพาคุณไปพบกับ K-Fun แบบเต็มรูปแบบครับทั้งฟาร์มอัลปาก้าและก็สวนสนุก LotteWorld ครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับบัตรเครดิต เค ที ซี ครับองค์การการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลีครับโครงการสุพรรณวิลเลจบางนาสุวรรณภูมิ ซิมทูไฟจาก เอ เอส ห้า จี ประกันการเดินทางจาก เอ็ม เอส ไอ จี และนาฬิกาไวส์ที่ไปกับเราในทริปนี้นะครับขอให้มีความสุขในการตามหา The Bucketlist ของคุณไปแล้วสวัสดีครับ